จัมโบ้ครับ
จัมโบ้ <laughs> พันธุ์จัมโบ้เนาะ หัวใหญ่อยู่บ่นี่ ใช่สาวพรน่ะ ลายกินฮอดสาวพรนี่แหละเว้ยมาไม่เท่า เฮ้นี่ใช้ได้หลายอย่างเนาะเคียนหัวก็ได้ เออ
ปลาแซด
<laughs> อ่าถ้าผู้ชายเราจะพากันมาซักเนาะ อันนี้คือเถียงให้เถียงนาก็เย็นสบายเลยนี่เนาะ ถือว่าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเลยเนาะเดดเที่ยง เมี่ยงจังสิผู้ กลับก็เด้อนี่เด้อเด้อสะพรเด้อ
โดย โดยบ๊ายบาย
อ่า อ่ะหลังจากที่ว่าเอ่อ บ่ตุกเนาะ อ่าไปเบิ่งวิถีชีวิตการปลูกข้าวของชาวบ้านเนาะตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นก็ใกล้น่าจะใกล้แล้วแหละท่านผู้ชมแต่ว่ามานี่ก็คือเถียงอันนี้แสดงถึงความสามัคคีเนาะเขาเจ้าจะมาเฮ้าเอาแห้งกันเนาะแล้วก็มาพักอยู่เถียงตัวนี้เนาะเวลานี่บ่จำกัดกินข้าวแล้วสัก เช้ามีแห้งจักหน่อยก็พากันลงปลูกข้าวอีกเนาะอันนี้แม่นวิถีชีวิตจริงของเขาเจ้าเลยเนาะ แต่ว่าชาวบ้านตัวที่ว่าเพิ่นเขาเจ้าว่า ปลูกข้าวแล้วเขาเจ้าก็ เมื่อทยอยเมื่อก็มีหรือว่านำข้าวแล้วก็เขาเจ้าก็เริ่มเมื่อเด้เริ่มแล้วแล้วท่านผู้ชมนี่อันนี้ปลูกมันโตเนาะ เอ๊ะนี่อันนี้คือลำมันมันนี่พันธุ์หยังอันนี้
จัมโบ้
ฮะ
จัมโบ้ครับ
จัมโบ้ <laughs> พันธุ์จัมโบ้เนาะ หัวใหญ่อยู่บ่นี่
ไง
ใหญ่เนาะเออเฮาเคยปลูกปีกายเนี่ยเฮาเอาลำมันไว้แม่นบ่ เอามาได้ใช้พันธุ์จัมโบ้นี่
มาเลย
ขอนะข้าเจ้าบ่
อืม
อืมท่านผู้ชมพันธุ์จัมโบ้เพิ่นว่า เนาะ พันธุ์จัมโบ้เนาะเอามาปลูกหลังจากตัวนี้ก็ปลูกเข้าแล้วแหละบ่นี่
แล้ว
แล้วแหละแต่ว่าเฮาปลูกมันโต โอ้เอาสองอย่างเลยทั้งมันทั้งข้าวเนาะ อ๋อนี่ท่านผู้ชมผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ เนาะ ผู้คนกำลังอ่า หลั่งไหลขึ้นมาคุณเนาะ แล้วแล้วกำลังมาแล้ววันนี้เป็นสายเลย นี่ทยอยมาแล้ว ไวท่านผู้ชมเขาจะเฮ็ดแป๊บเดียว เมื่อเลยบ่สาวสอง เมื่อเลยบ่ ไปใส่ต่อบ่นี่
นอนจักหน่อยเสียหน่อย
พักผ่อนจังน้อย
จนปีหัวจะติ
เออ จักจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ ไวหรือเขาจะเฮ็ดเนาะสาวห้าคน สองโมงพอดีแล้วล่ะ ไวไวไว
แดดแดด
เด็ดเด็ดเด็ดอันนี้ ฮ้อนก็ฮ้อน
หนาวหนาวเมื่อยเมื่อย
เมื่อยบ่ หนาว
<laughs> มัดจิตเอ็นหนึ่งดา
เดี๋ยวนี้
เห็นได้สิย่างฮอดเถียงไปไกลๆไปนี่บ่
Nó nhẹ.
ลงก่อน โอ้ ย
Tôi bắt phun ăn mình chế với.
เมื่อยหลาย เมื่อยเลย
Ôi.
เมื่อยเลยบ่จังน้อย
Nè, nè. Mưaเลย
เมื่อยเลยเนาะไปเสียหญ้าต่ออีกบ่บัดนี้
Nè.
อืมบ่ได้อยู่เลยสองสามสาวนี่ได้เรื่อง <laughs>
ลูกชายตาแล้ว
โอ้
ลืมค่ะ
ย่างไวๆหันๆแน่ล่าเอ้ยเมื่อยบ่
เหนื่อยเลย
ถามแน่บ่ถามเนาะไปเมื่อเมื่อสวนเฮาบ่นี่
มาสวนเฮาบ่นี้ ชวนเฮา
<laughs> เมื่อสวนเฮาโตได้บ่นี่ได้
มา
เอาแห้งมือหนึ่งเนาะสมมุติว่าห้าคนมาก็ต้องเป็นห้าคนไปซอยบ่
แล้วเขาเอา
อืม
ที่เราติดข้าวเอา
เอาอย่าจัดน้ำเนี้ย
ข้าว
บอก จัดน้ำเนี้ย
อืม
เดี๋ยวอะไร
เมื่อยแห้งเนาะ
ไปไม่ได้
<laughs> สาวสองเมื่อยแห้งจนทิ่มทิ่มฮอดกระต้า <laughs> ทิ่มกระต้ากระยัง
เตียวจานแดดนี่
อ๋อเดะฆ่าคนอะไรได้นี่เลยแดดแห้งแห้งเลย
เมื่อวานนี่ก็แดดนี่แดดตอนแรกครับฝนตก
เออ กระตกก็ดีแล้วมันจังอันนั้นเนาะ
ว่าเอาได้ติดข้าว
อืมน้ำก็หายน้ำสร้างเนาะ
แต่ลูกโชว์ให้บ่ได้ บวงละชะอาชนบาลามวงละชะงานบาลาม
ไปนะเอาฟืนนะถ้าเจ้าบ่ ส่วนถ้าเจ้าบ่นะเอาฟืนนะ
อ๋อสวนกระเจ้า
ส่วนข้าเจ้า อืม
ชาวแรก
ไปเมื่อบ่ได้เฮาบ่นี่
อืมจ้าจ้า
ไปครับ หลังจากที่ว่า สาวๆสวยเวียกสวยงานแล้ว เอามานะแม่ ไปทางใดนะคือลัดทางพ้น ไปทางพี่บ่ได้เฮา ไป ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างกลับกับสาวๆเนาะ ทั้งสี่คน
ตอนนี้
ป้าน้อยไปทางพ้น ดังแล้วแยกวงบ่ป้าน้อย <laughs> เออ ต้องได้เฮ็ดแบบนี้เป็นประจำเนาะ แม่นบ่ อาชีพของสาวๆนี่แหละท่านผู้ชมนะ บ่ตุกคิดว่า โดนจึงสิได้มาก็เลยโอ้ย สุดนี้คิดฮอดบ่ไหว ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เลยพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะ โตหน้านี่แม่นให้ให้เจ้าแม่นบ่ เออโตหน้าคือให้ของสาวๆเนาะ นอมแล้วช่วยเขาเจ้าอยู่พี่ บ่ได้ไปนำให้เจ้า
เออ
โอ้ อันนั้นเขาเจ้าเอาฟืนมาดังแม่นบ่
แม่
เจมือเฮือน
อืม
อืม สี่สาว หลังจากอ่าปลูกข้าวช่วยเขาเจ้าแล้วเอาแห้งแล้วก็กลับเมื่อมื้อใดบัดนี้อั่นปลูกข้าวให้เจ้าบัดนี้
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เนาะ
หาแล้ว เสียหญ้าบ่ได้
อืม แล้วพุ่นแหล้วเนาะเสียหญ้าแล้วก่อนเสียหญ้ายังบ่ทันแล้วท่านผู้ชมหลังจากเสียหญ้าแล้วเขาเจ้าจึงจะปลูกข้าว
ประมาณอาทิตย์หน้า
ประมาณอาทิตย์หน้าพุ่นเนาะโอ้อาทิตย์หน้าจึงได้ปลูกตั้งแต่ค่อยเมื่อนี้มาให้ตลอด
แม่น
บ่ได้อยู่เลยโอ้
มาให้นะสวนให้ได้เสียหญ้าจนแล้วหญ้า
เสียหญ้าจนแล้วเนาะ
มันตัวแล้วก็ปลูกมันมันก็นั่นแหละ
อืม ได้นะยากหยังบ่
สิ้นเดือนก็พาไปกินแน่ว่ะ
<laughs> อยู่ใส่เด้อยู่บัวลภาบ่อยู่วิละไต่ทกะโดไปวิละอันนี้แม่นบ่แม่นแล้วเนาะให้แต่เจ้านี้เนาะอันนี้ท่านผู้ชมให้ผืนนี้กว้างๆนี่
ยายังหลายอยู่
อ๋อตัว
สามสี่มื้อ
ประมาณสามสี่มื้อแล้วถ้ามีคนมาช่วยกันแล้วไว้
แม่ อืม นั่นแหละ
เนาะ
เรียกใส่มาห้านี่สั่งกันแล้วแล้ว
มาเพราะบ่าวผู้บ่าวไทยมานะ
เอาผู้บ่าวไทยบ่เออ
เสียหญ้าซอย
เสียหญ้าช่วยเอาบ่ผู้บ่าวไทยฮะ
เอาเอาผู้หล่อๆหน่อยเด้อ
เอาเนาะ เอาผู้หล่อๆบ่
ผู้ขี้ร้ายบ่เอา
ผู้ขี้ร้ายบ่เอาบ่
หล่อดุได้หล่อขี้ร้ายก็บ่เอาเลย
เอาเฮ็ดได้ซะ ขี้ร้ายไปใจใจโล่คนดุเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
เอา
เอาเนาะอันนี้น้องล่าเพิ่นว่าต้องการเอาคนหน้าตาดีแล้วก็ต้องดุดุเพิ่นว่าถ้าสมมุติเขาเจ้าบ่ดุแต่เขาเจ้ามีเงินเฮ็ดจังได๋ซะจ้างเอาบ่เฮ็ดแต่จ้างได้บ่ได้บ่สาวล่า
ได้
ได้เนาะ <laughs> อันนี้น้องสาวอ่าสัมภาษณ์ยอกน้องสาวเพิ่นน้องสาวล่าสาวล่าแต่บ่แม่นผู้ล่าได้แหละยังมีผู้ล่าอีกพูนป้าน้อยผู้ผู้ล่าไปก่อนผู้เฮ้ยท่าได้ไหม <laughs> ไปก่อนหมู่เลยป้านี่ตัวที่ว่ายังเสียบ่ทันแล้วนี่มันให้น้องสาวเพิ่นเมิดของสาวๆเลยปุ๊แต่นี่เนาะที่บัดนี้ไปนี่แม่นหมดเลยแม่นหมดบ่นี่
แม่นมันเลย
ป้าตัว
อาเสียแรง
ตอนทางไผทาง บ่
ทางคนเดียวหมดครอบครัวเลย
หมดครอบครัวพากันทาง
แม่
ป้าตัวเนี่ยสามารถเฮ็ด
แต่สลับบ่ได้เฮ็ดนำเด้อ
<laughs> สาราพบ <laughs> พบไปอยู่ทางไหนสารา
สลับไปอยู่พูน
อยู่เฮือน ไปหาเงินเนาะสาราไปเฮ็ดเวียกสาราบ่ได้เฮ็ดนำผู้ที่เฮ็ดแล้วแม่นผู้ทางหลังสองคนนั่นแม่นบ่
โดยกับสนอม
<laughs> สาวโนอมเนาะ
พ่อแม่
พ่อกับแม่ ไปไปไปก่อน
ยังเหรอ
อ่า ย่างไปน้ำสาวๆ พระเจ้าสิเมื่อเที่ยงบ่หรือว่าบ่เมื่อ
เมื่อเที่ยงพอแล้วเมื่อนอนพอแล้ว
ไปแล้วซะ มานอนก่อนเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาไปนำเข้าหรือว่าปลูกเข้าสัมภาษณ์อ่า สาวๆแล้วก็ ลุงป้าอ่าชาวบ้านทางด้านนั้นเนาะถือว่าเขาเจ้าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาวๆทั้งสี่คนก็กำลังย่างเมื่อท่านผู้ชมผู้ย่างเมื่ออ่าเถียงของเขาเจ้าพุ่นแหละแต่ว่าบ่ตุกยังบ่เมื่อเทื่อ เนาะ สาวๆนั้นกระซิบบอกมาว่าอันนี้คือให้สาวพรท่านผู้ชมเนาะบ่ตุกก็เลยจะอ่ามาสัมภาษณ์น้องสาวเพิ่นป้าตุเนมเห็นคนหลายหลายเลยนี่ กำลังพากันปลูกข้าวคือทางนั้นแหละ คือกันเลย เขาเจ้านี่เป็นหน้ากระดานกันเนาะคนกันหลายคือกันเลยนี่ อ๋อตกเป็นเทวเลย นี่ เดี๋ยวบ่าวตุกจะพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันมื้อนี้เนาะ ได้เห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าโอ้พวกผู้ชายเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าขึ้นนั่งอยู่เถียงอันนี้แม่น อ่าพวกที่ว่า เอาป้อนเข้าแล้วก็ตำโดยเฉพาะเลย เนาะ เอาสู้สู้ <laughs> ใช่สาวพรนะ สาวพรบ้านนาสลอน โอ้อันนี้เราให้สาวพรเนาะ อ่ามาฮอดให้สาวพรแล้วท่านผู้ชม อ๋อหลายคนนะนี่มันก็คักแล้วเลี้ยวไว้เลยแบบนี้เนาะ
แล้วว่าบอกว่านี่มันมือมันเงินในตากแดดนี่ลูกโอ้ย
อืม โอ้ หมดมือเงินเป็นหมดเงินเลยบ่นี่
เออ
ลงแต่จักโมงแต่หนึ่งโมงพุ่นบ่
จะทำห้องมองแล้วบ่เวลา
บ่ฮู้โมงบ่ฮู้เวลาเลย
บ่เฮ็ดชิชู
เออ
มีแต่เฮ็ด
โอ้เก่งแต่สาวพร ให้สาวพรอย่างนี้นะ จักมือแล้วสาวพรเฮ็ดนี่ ปุ
มื้อนี้
มือนี้เลย
โดย
โอ้มือได้แล้วนี่ มืออื่นแล้วบ่
บ่
บ่แล้ว
<laughs> ตอนบางทีก็สามโมงแล้วก็
ก่อนเป็นมือ
สามโมงมื้อนี้
โดย
อ๋อ แสดงว่า หลายคนคือจังซี่แล้วไวเนาะจักคนนี่สองสี่หก
แล้วเว้ยจะนับ
แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าคนทางนี้
เก้าเนี่ย
เอ้าสิบเก้าคน
เฮามันมือมาบ่ฮู้เด้
บ่ฮู้ว่ะ
ตามมาลวงแน่นอมเอ้ย
เก้า เฉพาะคนปลูกข้าวนี่สิบเก้าคนผู้ชายผู้แม่นหมดบ่นั่นแหละ
เออ
สองสี่หกแปด เก้าคนผู้ชาย เออผู้ชายเก้าคน
เราตดักโดยมานั่นสั่งกับตดักดาวตดักกลาง
จนพ้นไปเลยบ่ตาพรคุ้งไปเลยบ่
เราที่จะ
มียังกี่ตับกี่จังบ่ฮู้ได้เว้ย <laughs>
โดยตักเออทักเคย
กินข้าวแล้วก็ลงเลยเลยเนาะจะโดยแล้วลงเลย
โอ้ลงเลยอ่ะได้หยุดพักเลยอ่ะ
โอ้ บ่ได้พักเลย
บ่
อืม
เมื่อย
ให้สาวพร
ยานฝนตก
ยามฝนตกเนาะ ฝนตกเลยแสดงข้าวน้องเขาปลูกแล้วฝนตกแล้วขึ้นเลยเนาะ
อืม
งามเลยแล้วบัดนี้เนาะ ปอกวงเติบท่านผู้ชมอันนี้แหละวิถีชีวิตสาวบ้านป่าท่านผู้ชม
เออ
เออพากันมาปลูกข้าว เนาะอยู่ให้อยู่สวนนับตั้งแต่เด็กน้อยจนฮอดผู้เฒ่าผู้แก่เลย เนาะ
น่าจะเป็นเด็กน้อย
เด็กน้อยก็มานี่โอ้
เออเด็กน้อยก็มา
อันนั้นยังบ่ทันแล้วเนาะลงโตแล้วจูผู้ชายนั่นก็ได้ กระเจ้าก็ว่าเอาได้บ่ทันเขาได้เนี่ยเขาลายคนนี่เนาะ ลงและขางเขาก็ได้ อืมอันนี้ เขาเมาเฮงเฮา บัดสมมุตินี่แล้วแหละไปช่วยขาเจ้าอีก
เออ
เออช่วยกันไปช่วยกันมา
อืม
บ่ได้จ้างเนาะ
บ่
มีอาศัยอาศัยแห้งเอาเนาะ
เออ
เฮาเอาแห้งเอา
บ้างอ่ะ
ได้ได้จะได้ให้สาวพรนี่ เนาะสาวพร
น้อยนึงละอย่าเออเดี๋ยวก็คลอ
โดย
อืม
จะตั้งใจ
<laughs> ไม่ได้ไปโรงเรียนป่ะ
บ่
ไม่ได้ไป
บ่ได้ไป ไปซิงพุ่นแหละ
น้ำก็เราน้ำทำนิ่งเลย
โอ้ถ้าไปเซ็งมันบ่ ปิดเลยเนาะ ถ้าจะไปเซ็งบาทเดียวนี่อันนี้
ไงทำไมเรียนเนาะจะเรียนเนาะ
ให้สาวพรนั่นนี่เนาะพามาหาสาวพรเอาขึ้นอยากเห็นแจ้งมาเลยเว้ย ข้างๆนี่จัง
ขอบใจ
ไรแย่น้องแก
นี่ละนายปะนายงอตะบัง
สาวพร สาวน้อมมาซอยสาวพรป่ะ
เยี่ยมมาเอาแห้ง
มาเอาแห้งเนาะ
โดย
อืมมื้อหน้าสาวพรต้องได้ไปช่วยเจ้าแม่นบ่
แมน
นี่อันนี้คือการเอาแห้งโอ้ยเจ้าหน้าเขาเจ้าไม้ฟาดหัวได้ย่างวนไปเวียนมา <laughs>
ข้าวอันนี้ตอนนั้นพี่ข้าว
เนาะไม่เท่าเนาะ
อืม
<laughs> โอ้นี่ อันนี้ก็ผู้สาวหมดบ่นี่บ่แม่นติเนาะ ผู้ใดนี่ฮะ
เช้า
อันนี้ก็ผู้สาวบ่กระมูนเนาะนี่เนาะ วันสวน
มาช่วย
อืมสาววรรณสลอนั่นนี่เนาะแม่นบ่
แมน
อืมนำเผานำอยากเห็นผู้สาวเราต้องให้มาให้มาสวนอย่างนี้เนาะ เห็นโลดนี่ อืมนี่ ชื่อหยังนี่ฮะ
ชื่อตาย
สาวใต้โอ้ฮ้องเพลงให้ฟังด้วยใต้อรไทย <laughs> น้องสาวน้อย เอาไปใช้แล้วนะ อ้าว <laughs> เพื่อนอายแล้วบ่ไปพุ่นก็ได้ค่อยยังสิยับไปเทื่อละคนเทื่อละคนนี่ อืม เอาปลูกข้าวนำไว้ๆปลูกไว้ๆได้จังแล้วไว้พร้อมกัน นี่เนาะต้องได้ช่วยกันถ้าไปสละก็ต้องเอายาวๆคือจังซี่มันจึงจับอยู่เทิงก็ได้เนาะ นี่
นอนทอได้บ่
อ่า หมดแล้วบ่ ยังเนาะไม่เท่าเนาะ โอ้พุ่นไม่เท่าเนาะนี่เอื้อย
ยังหลาย
เขายังหลายบ่
เฮ้ย
อ๋อผู้ เข้าหมดปุ๊บป้อกำลังเบรกเข้ามาเลยทางนั้นเนาะ เข้าหมดแล้วก็ต้องเบรกมาเติมตลอดเลยจนมันแล้ว เมื่อนี้นี่ถือว่า อ่า จักกระสอบมันนี่ประมาณได้บ่ห้ากระสอบ
แล้วฮะ
บ่ฮอดบ่ เออ
สองนี่แหละ
สอง สองสามเนาะประมาณสามกระสอบได้แล้วร้อยร้อยปลายเนาะ
ได้ละ
บ่ได้บ่
ได้
ไป
ได้
สี่ห้าสิบ
นี่
เออสองกระสอบมันสี่ห้าสิบ ได้สี่ห้าสิบกระสอบ
โอ้ยมีฮอนลอยอยู่กับแมวด้วย
<laughs> ถ้าหอดร้อยสอบมีอึดเข้าเลยเนาะ
ก็ยังไม่
อืม โอ้ยม่วนอีหลีท่านผู้ชมเอ้ยจังซี่เนาะ โอ้เพื่อเพื่อบเลย เออ
ตามติดดูอพร
<laughs> นี่ โอ้หลายคนเติบได้ทางนี้เนาะ สิบเก้าคนแต่ว่ามาเพิ่มอีกได้นี่เนาะ ถ้าแล้วทางนั้นเขาเจ้าก็มาช่วยบ่ บ่มีที่เนาะมาคือกันบ่
น้องเรียวจะมาช่วย
เออครับพี่น้องมาช่วยเนาะ ช่วยกันก็ตอนนี้สองโมงประมาณครึ่งนะครับผู้ชม สองโมงครึ่ง เด็กกำลังเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง
ที่ขับ
พื้นนี้หายพื้นนี้สิบเก้าคน
พอหน่อยเอา
เมื่อไรเนาะทางนี้เนาะแล้วเนาะ ไปทางพูดบ่บัดนี้
นี่ไปนี่เล็บไปนี่
เออ
เด็กขุมลงไปในนี้ได้บ่
อดยาค่ะ
โอ้เอาขึ้นในนี้บัดนี้เนาะ
ตัวปริงอย่างกี้อันอ่อนเจาะ
ถึงห้อยหน่อยเนาะ ทำท่ายังไงเดี๋ยว
เอา เอาก็เอาเดี๋ยวจอยังไงบนแย่จะแหละ
งานงานเออ
ลงก่อน
แล้วจะตา
นี่เนาะ
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ต้องได้ อันนั้นเนาะพ่อเนาะ ต้องอันนั้นหมดบ่ไตอันนี้ก็
โดย
โอ้
เบิ่งนี่ แดดแดดมันเจ็บหัวนี่
เจ็บมันหูเนาะ มันเด็ดอันนี้เนาะ
เออ
ค่อยกระจุนน้ำตาไหลนี่มึงดูนี่
อ้าว
คือเห็นแต่เจ้าแล้วเฮ้ยน้ำตาไหล
เออไล่คิดว่าชาวพร
<laughs> แม่นแหละเจ้าคือหูบ่
เออ
ไหลกินฮอดสาวพรนี่แหละเบ้ยจังมาหาเนี่ย
เห็นชาวพรกับน้ำตาไหล
นั่นแหละเบ้ยจังว่า
ชาวพรกับเจ้ามือมันก็ไหลน้ำตาไหลก็ได้
<laughs> แม่นบ่สาวพร แม่นเนาะโอ้ยบ่เมื่อแหละมื้อนี้อยู่นี่แหละ เป็นกำลังใจให้สาวพร ได้ยังอยู่ได้นี่ได้ พรเลย
อะไรไอ้โรมาเอาไอ้ดอยนายอะไร
นี่ เอาเข้าก่อนบ่
ไอ้ดอยยาวเอา เนี่ยขลับแปะข้ากินเลยก็เอา
เด้อตายางเด้อ
ครับนำมาเลยได้
อ้าวเฮียตัวไหน ไอ้หลัดชอบ
อ่านายนายนายเฮียเอาชัดทอยเกีย
หลัดชอบหอย
ก็แต่ช่วยก็โตระดับไปเตยเลย
น่าจะน่าเด้อ
เอานักเรียนน่ะเดินมาน่ะ เรียนเลยเดินเป้าทอจะนายนี่ไก่
เป็นเผ่าเดียวกัน
มาตะกอนดูแล
น่าชอบ
เข้าเดียวกันหมดอ่า
เผ่าตรีคือกัน
ตรีคือกันแหละ
นายเด้อทอเด้อเฮีย
เนี่ยก็เรียกเขาจะให้กันไหน
ลาให้โจออกน่ะเอาตัวออกที่พวกคุณให้เนี่ย
เบิ่งเด้อเขาสิไปให้ฟังเด้อเขาเจ้าว่าถ้าเฮาต้องช่วยกันให้มันแล้วไวๆได้มื้อนี้ได้สามโมงแล้วแล้วเลยเขาเจ้าว่า
อ่า
แม่นบ่
อาใจใจ
โอ้ยลมมาเลยเห็นบ่นี่
เขาปูไปปะไว้อยู่รถไถบ่
บ่ได้เอาเข้ามาพี่เนาะ
เจ้า
จอดอยู่นอกพุ่น โอ้ ต้องได้ไปเบะเขาปลูกอีก ส่วนหลายมีแต่ผู้หญิงเนาะ
ผู้ชายเขาเจ้า
ผู้ชายเขาจะจะซัก ซักเอาอาศัยแห้ง
ผู้หญิง ผู้หญิงนำ
ผู้หญิงนำ คัดกระยัง อาชีพของเจ้าก็ใครแน่ตัวนี้ยังว่า เฮ็ดดินเพียง ถ้าขึ้นภูแห่งเต็กเนาะไม่เท่าเนาะ น้ำอยู่เทิงภูแห่งเต็กเนาะปลูกอยู่เทิงภูเนาะ
เออเนี่ยเออ
ทางให้เทิงภู
เฮาไม่ปูอยู่บ้านนี่
คักเลยเห็นอันนี้บ่มีภู
เออ
ปลูกนี่ละปลูกมันนี่บ่นี่
ปีหน้าก็ได้ได้ปลูกมันจ้ะ
ปีนี้บ่ปลูก
บ่ปลูกปลูก
ปลูกข้าวซะก่อน ปีหน้าละปลูกมัน โอ้ตะปงเนาะปีหน้าเนาะ
ป้อม
ป้วมบ่
ป้องป้อง
ตะป้วมบ่แม่นตะปงเนาะ ตะป้วม <laughs>
ป้องบอกภาษาอัน
พร้อม
มาต้นฮะ
ปงแม่นบ่เออนี่ค่อยเว้าถึกเลยตะปงเลยทางนี้เลย
ตาป้อง
เออ ตะป้อง
ฟอง
เตะปวง นี่ได้ว่าปะปวงเปียงๆนี่บ่ฮู้นี่นี่นะ
เจ้าฟองนะไปเจ้าอืม
ชั่วปง เออ
ปลูกมันจะก็เจ้าฟอง
อันนี้ต้นถั่วดินบ่ต้นมะถั่วบ่
อ้าว
บ่
บ่แม่นบ่
บ่ฮู้นะคะบ่ฮู้ภาษา
คือนั่น
ลกได้บ่นี่
นกได้
ลกละ
โอ้มันบ่แม่นเป็นตะกินได้นี่เนาะบ่แม่นแนวกินเนาะ
กินงัวควายกินเฮาก็กินบ่ได้
มัน เออ <laughs> เฮาคิดว่าต้นมะถั่วที่จริงมันบ่ได้แม่นนะอันนี้นะ
อ่าไปปลูกต้นมะถั่วถั่วกลางไห้นี่
โอ้อยากคือๆกันเลย
ภาษาที่เจ้าเอิ้นได้เลยนี่
อืม
ชีวิต
สเวต
สวีท
อ๋อคล้ายๆคือกับอ่าเผาตรีอยู่เมืองเซโปนกันนะ
ที่
สวีทเนาะ
อ่าสมือส
ความนั้น
ก็คือกันคล้ายๆกัน
เวต
คือเฮากาดแล้วนี่
สเวต
อันนี้บ่
กระดังประชาลายเลียวให้ตะดัง
ความลาวความเจ้าเฮาบ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ อืม
ความเขาแถวนี้จะเฮาฮู้คือเฮากาด
เพนี่ใช้ได้หลายอย่างเนาะ
เทศให้มากให้เด้อ
เนาะไม่เท่า เพนี่ใช้ได้หลายอย่างเนาะเคียนหัวก็ได้
เจ้า เจ้า
<laughs> น้อง
อย่าว้าวละอาย
ลา
<laughs> แล้วก็ใส่
เก่งคุณเด้ว่ะ
อันนั้นนี่ มีแก่นคูนมีอย่างพอเคี้ยวมากบ่โอ้คักเว้ย
ได้ประโยชน์หลายอย่าง หมุนแลบจนแพ้แล้วเลย
อ้าวจ้อยได้นะให้น้ำไป
<laughs> เออคักเนาะ
โอ้ยอยู่แม่
เสื้อเสื้อขมะได้เราเราถึงครับไม่ผู้
แมบแมบ
ขมากกกยาเนาะตัวนั้นแหละตัวขาดบ่ได้เนาะ เราต้องบ่เวลาพักผ่อนได้ย่ำได้เคี้ยวเนาะ
โอ้ คันว่าลืม
มีแห้ง
คันว่าลืมแล้วก็เรากลับมาเอาแล้วนะ
ก็ได้เฮ็ดกันบ่ได้มีแห้งอะมาจาก
โอ้ต้องได้อมแม่นบ่เฮ็ดเวียกก็อมไป
แบบเดียว
อมมาเฮาเนี่ย
นำ
แบบเดียวกับใส่สูบยาแล้วเนาะคือกัน
เออ เฮ็ดแนวนี้เลย
อ้าว
เออ
ปลาแซดซื้อปลาแซดคือกันบ่
บ่ได้แชทอ่ะบ่มีแชท
บ่มีแซดแถวนี้เนาะ
ใช่ยังซะ
เก่งคู
แกนโอ
แกนคูนโอ้
แกนคูน
ซื้อแกนคูนกันเด้
มันไม่ได้มีกก
บ่มีเนาะ
บ่เห็นกกมันก็บ่ฮู้เฮาบ่เคยเห็น
เออ
มันได้แค่แชทแค่
บ่มีแซดเนาะ ไปไปที่ต่อ ลุย โอ้เฮ็ดไปหาเถียงมันนี่เนาะ โอ้ นี่สู้เต็มที่เลยทางนี้ เนาะผู้ที่ เมื่อยกับพักก้อนผู้อาศัยห่มไม้ห่มโต๊ะนั่นแหละ เนาะเป็นห่มเป็นเงา พักตามนั่น อืม เต็มเลยเนาะ เออเข้าทางนี้ผัดต่างคือเข้าหน้าเลยเนาะ คือโดยเนียเลย นี่ท่านผู้ชม อ่าถ้าผู้ชายเราจะพากันมาซักเนาะซักบอนที่ว่าเป็น หูแล้วก็ให้ผู้หญิงนั้นเขาเจ้านั้นเป็นผู้ป้อนเนาะ นี่แบบนี้มันก็ไวเพราะว่าเขาช่วยกันหลายคนเด้ สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดสิบคน เนาะช่วยกันซักเป็นหน้ากระดานหน้ากระดานไปเนาะ อันนี้เป็นเวียกของเขาเจ้าได้นี่เนาะ โอ้คักเว้ย เถียงเถียงให้นี่ แต่เจ้าใช้อัน อ่าไม้พุงไม้พางเนาะเป็นเป็นแนวมุง กลางแดดกลางฝนได้อยู่ทางเทิงเนาะ มีคันไดขึ้นอีกได้นี่ นอนเทียงเลยบ่บ่ได้นอนที่เนาะ คือสิบ่ได้นอนหรอกเนาะ นี่ ป้อเย็นคักกะลีได้นี่เลยเถียงให้เถียงนา นี่ เจ้าเฮ็ดด้วยไม้ไผ่ท่านผู้ชม ไม้ไผ่ไม้อย่างต่างๆนะคือมาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่นี่ นี่ อันนี้คือเถียงให้เถียงนาป้อเย็นสบายเลยนี่เนาะเนมไปก็เห็นวิวงามๆนี่เนาะ นี่มีมังหุงมีอย่างพร้อมเอามาตำกิน อันนี้คือให้ ของชาวบ้านเพิ่นกว้างกว้างดินกระเพียงเพียงเนาะ โอ้กำลังขมุกขมุมเฮ็ดกับหน้าเวียกหน้างานท่านผู้ชม ป้าอันนี้แม่นวิถีชีวิตของเจ้าท่านผู้ชม ถือว่าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเลยเนาะเดดเที่ยงเมี่ยงจังสิผู้เขาเจ้าก็บ่ได้อยู่เลยล่ะนี่บ่ได้อยู่ได้เศร้าความหมายคือต้องได้เฮ็ดคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะผู้ชมเนาะอันนี้แม่นวิถีชีวิตของชนเผ่าบรูหรือว่าครอบครัวของสาวพรนะผู้ชมสาวพรบ้านป่าเนาะได้มาตามติดวิถีชีวิตของน้องสาวเพิ่นฮอดให้ฮอดสวนเนาะก็ได้เห็นน้องๆพร้อมน้องๆเพิ่นก็มาเอาแห้งเนาะเอาแห้งสาวพรเนาะในครอบครัวของเพิ่นนี่ก็เป็นครอบครัวใหญ่และก็การเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ต้องได้เฮ็ดหลายเนาะจึงกุมอยู่กุมกินอันนี้เป็นวิถีชีวิตที่เขาเจ้าบ่ได้ใช้เงินความหมายคือเอาใส่เหื่ออาศัยแห้งช่วยกันคือจังซี่เนี่ยพากันเฮ็ดผู้ชายกับซักไปก่อนผู้หญิงตามหลังเนาะอันนี้คือวิถีชีวิตของเขาเจ้ากลับก็เด้อนี่เด้อเด้อสะพรเด้อ
โดย โดย บ๊ายบาย
อ่า
โชคดีโชคดี
มือหน้าสิมาใหม่อีกสิมายามใหม่อีกสู้ๆเด้อ
โดย
เป็นกำลังใจให้
โดย ขอบใจเด้อ
<laughs> เอา
แพ้อย่าแพ้ค่ะ
ให้สาวนอมสู้ต่อมื้อนี้ประตูก็จะได้เดินทางกลับก่อนละอ๋อเพราะว่าใกล้จะค่ำแล้วนะผู้ชมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าที่ได้เดินทางมาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเพราะว่าจะเป็นทางโซนทุกพุ่นฤดูกาลนี้คือฤดูกาลอ่าปลูกข้าวเนาะของชาวบ้านชนเผ่าบรูอ่าได้เห็นถึงความสามัคคีของชาวลาวในชนบทเนาะช่วยกันโดยที่ว่าเงินคำก็อ่าแทบจะบ่มีอ่าผลหยังโต้เขาเจ้าเลยเนาะเพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ามีทรัพยากรธรรมชาติที่อ่าเป็นท่าแห้งให้เขาเจ้าได้อ่าเฮ็ดได้สร้างอหย่างต่างๆโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กับบัตุกกสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าบัตุกสิได้เดินทางต่ออีกไกลเลยเพื่อจะฮอดบ้านน้องอลิสท่านผู้ชม